เออวะไปไปไปสี่เอาซะไปวะเงินนะจะเราไปใส่กูป้าตัววะ
บ่
น้องสาวเอาเงินให้ตอนเดตอนตอนแม่ยังนะ
อื
ให้หาสิข่อยก็ไปใส่ซักให้มันวิทย์
ม บ่
แล้วข่อยก็เว้าอีกเลย เว้านำข่อยนะ
เออ เว้าแรงโพดเนาะ
เว้าแห้งโพดเห็นว่าก็ได้ข่อยก็บ่เป้าอีกเลยข่อยก็ได้สี่หาเซิงเอาป้าตัว
โดย
พี่ลึกแท้เว้านี่
โดย โอเคพี่น้องมาต่อ อี พี สองพี่น้องยังอยู่ที่บ้านน้องแดงพี่น้องเนาะ เปิดคลิปขึ้นมาเจอทั้งสาวพิมพ์พนังกินอ้อยอยู่พี่น้องเนาะ เกี่ยวตัวตัวให้กูสร้าง <laughs> โดยสบายดีเด้อสาวพิมพ์
เออสบายดี
โดยเป็นได้ไดเนาะเข่งคา มากัด
มากัดกับไข้แน่ขึ้นมาหนึ่งแล้ว
บ่ เอ
เศร้านี่ปวดปวดกินยาเข้าไปนี่ไข้แน่แล้วคาซักยานี่
อ อื มอืม เพิ่นฉีดยาให้แล้วบ่
โดยฉีดแล้ว
เออ บ่
สวัสดีประเทศ
กับคนนี้เด้เพิ่นเอายาเอาผักไม้มาพ่นทาพร้อม
เข้ามา เออนางหักไม้
โดย
อืมเพิ่น
ทั้งกินทั้งผล
ทั้งกินทั้งทา
โดย
ไม่ทั้งกินทั้งผล <laughs> เพิ่นฉีดให้จักเข็มยานะ
เข็มเดียว
เข็มเดียว
โดย
ไผเป็นคนฉีดให้
ฮะ
ไผเป็นคนฉีดให้
แปดปีเองเด้
แพทเป้อยู่ค่ายของเจ็ดบ่
โดย
เออเบิดเท่าไหร่ฮะ
คือผลบดสองแสนผลบูซานบดแสนหนึ่งเป็นสามแสน
พอดีสามแสนกีบอ่าเด้อพี่น้องเนาะบ่ธรรมดายากระแพงพี่น้องเอ้ย
โดย
อยู่ลาวเฮานี่
กล้วยยังไม่กิน
ดีแต่อันบ่ไปอันคลินิกเนาะสะพิมพ์เนาะ
โดย
คันคลินิกนี่แฮงหนักหน่วงพี่น้องเอ้ย
คลินิกแห้งนะ
คลินิกนี่เพิ่นสินัดเป็นอันนั้นแล้วได้เป็นอ่า อาทิตย์อาทิตย์แล้วได้ว่าอาทิตย์นี้สิซักจักเข็มอาทิตย์นี้ซักจักเข็มหั้นนะ
โดย
เพิ่นสินัดอันนั้นพอคันเพลงใหญ่ของเจ้านี่ประมาณอยู่อันหกเจ็ดเข็มพอแล้วอันคลินิกนะ
โดย
แต่นี่นี่เพิ่นซักเข็มเดียวบ่
เข็มเดียว
อืม แต่ว่าที่นะพี่น้องเอ้ย นี่เป็นรอยแผลเป็นนี่เด้นี่สองบอลนี่เนาะอันนี้ห้อยอ่ะ เขียวของมาประเทศแหละมันกัดยังสีนอสามเข็มพี่น้องเนาะ อันนี้นี่พอแห้ง
นั่งกะนั่งตะหมอบก็นั่งบ่ได้
บ่ได้บ่ได้ปวดบ่ได้หยังบ่เนี่ย
บ่บ่ได้ปวดปานใด
บ่ บ่ได้ง่วงบ่ได้หยังบ่
พอแต่ง่วงนอนกินนี่เด้เสียบรับ
<laughs> บ่
เช่นผิดยาเหรอวะ
พิษมาออกจ้ะ
กินยา กินยาสลากับยาตามเสือเข้าไป
เออเพิ่นวางยาให้
เอ้าคนครูผู้เจ้ามาให้เอาให้
เออยาช่างมาเบิ่งด้วยฮะ
เด้ ยาต้านเชื้อ กับยาสาระ
อ่ายาต้านเชื้อพี่น้องเนาะ นี่ ครับยาซาร่า
โดย
ซาร่าบ่แม่นพาราเด้อแต่พิมพ์
สาระ
ซาร่า
สละ
ซาร่ากับอ่าอันนี้ ช่างมัน มาที่งานหมอภาษาอังกฤษพี่น้อง เป็นยาต้านเชื้อเลยเนาะ
โดยยาต้านเชื้อ
อ่ะ กินแล้วบ่กินแล้ว
กินแล้ว
เออหลังอาหารแล้วว่ะ
โดย
อืม วันนี้เพิ่นบ่ได้นัดบ่ว่ามาซักอีกเด้อนี่
บ่ได้นัดเด็กเป็นคนอันนี้หายละ
อืมแบบรักษาแบบ
ได้แหงเขาแหน่เลย
แบบรักษาแบบธรรมชาติเท่านั้น
โดย
เอ
ตาเป็นธรรมศาสตร์มานำเด้
อ เจ้าบ่ได้มียาทายาหยังบ่
บ่
บ่
บ่มี
อืมแห้งแห้งแล้วแผลแห้งแล้ว
หักใหม่นี่ได้แหงแน่แล้ว
เออบิดมาเบิ่งดูฮะ
ได้แหงแน่แล้ว ได้แหงแน่แล้ว
เออเออเออคนละพี่น้องจนช้ำเลือดช้ำนองเบิด
โดย
บัดนี้ซูมให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อน
ได้แหงแน่ นั่นน่ะ
แป๊บนึงนะซูมเบิ่งก่อน นี่ โอ้เนาะเหาะสี่ห้อยพุ่นแล้วว่าสะพิม
สี่ห้อย
สี่หูพุ่นเนาะ
โดย
สอง
คือสิแบบ โหป้า
สองสี่แปด
พี่น้องเอ้ยสลายได้มาเลย
นั่งถกแข่งกับมันหักนอนเหยียบชนิด
อืมมันเข่งบ่
โดยเข่ง
เข่งแล้วมันบาดเลยเนาะ
โดย
เข่งนะพี่น้องเอ้ย
จะฆ่า
เอาทาเรื่อยๆเจ้าก็ได้นั่นก็
ฆ่าเรื่อยๆนี่แหละ
ทาเรื่อยๆแล้วก็อ่า
สำลีก็บ่มี
ฮะ
สำลีก็บ่มี
สำลีก็บ่มี
อืมเอามือ
มันต้องใช้สำลีเด้ จังนั้น
โดย
มันจังอัน
เออมันบ่เห็นมันบ่มีสำลี
ทาสบาย ช่างกับน้องงิ้วก็ได้น้องงิ้วฮะ
เออ
อ่างิ้วหมอนขาดหมอนหยัง กินข้าวเที่ยงแล้วบ่
กินแล้วกินน้ำน้องแดงกินกินข้าวต้มมันได้อิ่มเลย
เออเออ ยังบนมือเกินที่เจ้าเช้าเลย
ยัง ยังบ่ได้
พอดีมาพักผ่อนนี่พี่
โดยเสือบลับไปเลย
อื ม ดีแล้วพี่น้องเอ้ย มาหลินน้ำน้องแดงมาเนี่ยเป็นอยู่คนเดียวเงา แม่นบ่น้องแดง
โดย
อ่าจ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะ คนโทรข่าวเลยไปดิโทรข่าวไอ้เนาะเดี๋ยวมาที่รับสายกันพี่น้อง โดยพี่น้องเอ้ย พักผ่อนหลายๆสะพิมพ์ไปกินยาแล้วก็ได้
โดย
มันจังกันนั้น
โดย
คันมีอาการหรือเปกอะอันนั้นเด้อโทรหา
โดย
อ่า พาก็ได้โปรตีนคุณเคยหมู่เจ้าบ่ว่าจั่งใด
โดย
เอาอย่าว่าในว่านอนมะเร็งผู้เดียวรถห่วย
อืมบ่เป็นหยังดอก
ผิดมา นั่นแหละ อันตรายเลยเนาะ
โดย
ไปซื้อเครื่องเพราะว่าถึกมากัดพี่น้อย มาห่วงลูกบ่
มาห่วงลูก
อืมเมื่อเช้านี้ก็บ่เท่แหละพี่น้องพาเพิ่นไปอาไปส่ง อยู่ร้านตัวที่ว่าหมากัดนั่นแหละ เพราะว่าคันสิปะให้เราแบบอันนั้นก็ ก็สิเป็นไปบ่ได้นะ แม่นบ่สาวพิมพ์
โดย
ก็เลยพาเราไปส่งอ่าเพื่อให้เจ้าของเพิ่นรับผิดชอบพี่น้องเนาะ อ่าแล้วเพิ่นว่าแนวใดสาวพิมพ์เจ้าไปพี่น้อง
ตะกี้เพิ่นก็อยากเอายาเขียวทามันบ่เซาย้อนยาเขียวดอกเจ้าของวะเพิ่นก็แก้เรื่องว่าว่าเออมาสิเป่าให้
อีกเจ้านะ เออ
ปานมันสิเซาย้อนหมอเป่าหมอพ่นเจ้าของวะ
บ่
แล้วเพิ่นก็บ่จักแนวเว้าแล้วเพิ่นก็ให้ลูกเขยพาไป หาแพทย์เช้านี่
อืมอืม
อืมแล้วก็ลูกเขยเพิ่นอยากให้แนวหนึ่งเด้อเจ้าไปจังได้เอาไปซื้อข้าวนำแม่โต้วะ
บ่
อืมแม่โต้หนึ่งข้าวอยู่ หลังบ้านวะ
เออเออ
แล้วมันก็แล่นใส่วะ
บ่
อืม
ว่าสิเป่าให้ติ
แล้วเพิ่นว่าสิเป่าให้มันบ่เช้าย้อนหมอเป่าหมอพ่นดอกวะ
<laughs> เออมีแต่ซักยาอย่างเดียวมัน
เพิ่น อืมซักยาอย่างเดียว
มันบ่คืออั่น สมัยตะกี้เนาะ
มันบ่คือสมัยตะกี้
แม่นแม่นคุมื้อนี้มีแต่ฉีดยาแล้วพี่น้อย
มีแต่ฉีดยาเอาอย่างเดียว
ป้องกันล้างแผลให้สะอาด
อืมคือบ่เทว่าซักในวังบาดบ่ได้ซักในวังบาดนะซักในวังสะโพก
แม่จรได้ว่าว่าซักบางบาดนะ
อุ้ย
<laughs>
บาดสุดท้ายเขาก็
ซักสะโพก
เออ
อืม
บ่อยากให้เขาขอโทษนหลายผู้ใหญ่ใจดีบ่อยากให้เขาเห็น บ่ที่ก็ยังให้เห็นอยู่เนาะ
<laughs> หาหาน่ะเพิ่นฉีดนั่นน่ะฉีดอยู่หม้องนี้หม้องแขนนี้
โดย
เพิ่นฉีดน่ะเพราะว่ามันกัดนี่เด้
อืมขออนุญาตได้ผู้ใหญ่ใจดีเอ้ย
อื
โอ้ยว่าเนาะเขาอยู่ซื่อๆก็ขับมาปืดก้นแล้วบัดนี้วะ
ม <laughs> เออยาดอกผู้หญิงคือกันอยู่
เออผู้หญิงคือกันใครเนี่ยแต่ผู้หญิงคือกัน
เออ
ผู้ชายติ
กันผู้ชายคือกันห้อยซักสะโพกซักแขนแล้วแหละ
บ่
อืม
เออเพิ่นพาเจ้าไปซักอยู่ค่ายอมเจ็ดแม่นบ่
โดย คนเป็นคนแห่งย่านเข็มใครเนี่ยแต่มือบ่นัก
อืม บ่
เอาก็คือกัน
เฮาคือกันได้ย้านคือกันได้เข็มนี่
โดย
ซักยาซักหยังนี่ย้านคือหยังนี่
อืม เพิ่นจับเข็มออกมาแพทย์เอ้ยวะ
มือเบาๆเด้ออะไรดิ
มือเบาๆเด้อแพทย์เอ้ยวะ
<laughs>
ว่าไว้ก่อนแล้วนะ
เออแบบย้านเนาะ
ย่านไหน
เฮาก็ย้านเข็มพี่น้อย
อืม
บางทีแค่อีหลีได้เข็มคันว่าเข็มนี่
อืมแค่ขนาด
กินยายังไข้กว่าได้
แม่นเขาคือกัน
กินยายังไกลกว่าวะ
โดย
แต่ ใครเนี่ยแต่มือเพิ่นบ่นักจบเจือ
อืมอืมๆ
จุบเลยเนาะ
เว้าจบเจือบ่แล้ว
จุบขี้จ้วก
เพิ่น เพิ่นก็คอยแทงเขาอยู่
เห็นไหมเจ้า
มันก็อยากอยากคือหมดกัดนี่แน่ๆน้อยนึงเออว่ะบ่เจ็บปานใดใครแน่น้อยนึง
เออเออเออ โดย
เขาเป็นนอนนี่สิบ่ให้ว่าเขา
หายอยู่แต่จ่อยคือตัวนะ
แต่ไปซื้อข้าวนะได้ซื้อข้าวนะ
สาวพันก็มีเงินสาวพัน
อื
บ่ครึ่งฮอดทุงยางหูใหญ่อะนะฮะ
มอืม โลเท่าไหร่สาพิมพ์
จำจำ โลเท่าไรก็ คือว่าโลโลหนึ่งสิบปลายพัน
เศร้าบ่ แปดพัน
โดย แต่กี้เพิ่นว่าเอาข้าวเจ้าเป็นหยังบ่ว่ากินบ่แล้วข้าวเจ้า
เอ่อ มัน ของข้าวเจ้ามันยังยุ่งยากเนาะ มันเราบ่มีหม้อ
โดย เฮาบ่มีหมอเด้
เราบ่มีไฟฟ้านะ
เฮามีไฟฟ้าบ่มีไฟฟ้าก็บ่ยากดอก เฮาต้มต้มมันผุๆแล้วก็เปื่อยๆนั่นเฮาก็นึ่งเอาคือข้าวเฮานี่เออ
บ่
แต่มันกินบ่แล้ว
เออ
แม่เจ้ากินมาแล้วได้
เพราะว่าเขากินข้าวเหนียวบ่
โดยบ่คือกินข้าวเหนียว
อืม
ขอโทษน้องเทหลายๆบัดมันแล้วมันออกน้ำน้ำเหนียวเฮานี่
ฮะ
อืมแต่แล้วมันออกน้ำน้ำเหนียวเฮามันข้าวเจ้านะ
บ่
โดยเฮาปวดเหนียวดุ
เออ นั่นบ่
โดยกินบ่แล้ว
ช่างว่า เออๆ ช่างว่าเราเคยได้ยินแต่
เคยได้ยินเขากินข้าวเจ้าแล้วข่อยถ่ายเว้าดู
อื
ข่อยจังกินบ่แล้วนะ
ม บ่แม่นได้กินข้าวเจ้าว่าจั่งเล่นเข้าห้องน้ำเลย
บ่ข่อยบ่ได้กินข้าวเจ้า
คือ คือแบบถ่ายเบาเรื่อยแท้ซะมื้อนี้ หรือว่าเป็นนำอันนี้บ่
อืมมานี่มา มาครบนี่
เป็นนำหมากัดนี่บ่
โดยเป็นน้ำมากัด
เออ
ยันสักยา
ยัน
เออๆ
บ่แม่น
ซักยาอีกหั่นเด้แต่ตั้งแต่ข่อยมาซักยาตั้งแต่มาแต่ซักยาข่อยไปเหนียวแล้วเทื่อหนึ่งเนาะแดง
ๆ บ่ เออ
เฮาก็คือกันในตอน
สองเทื่อนี้แล้ว
บ่เห็นจะเล่นแต่เช้าพู้นสิดอก
อืม
ตอนเฮาเป็นไข้
ริบลี้ๆอยู่
ตั้งตอนยังแต่เช้าผูกก็สองเทื่อ
นี่น่ะ
อืม
แต่มาแต่ซักยานี่ก็สองเทื่อ หาก็สองเทื่อ
เออ
สองสี่เทื่อแล้วนะ
สี่เทื่อแล้ว
โดย กี่เทื่อแล้ว
โดยสี่สี่เทื่อนี้แล้ว
<chuckles> โดย
ตอนเฮาเป็นไข้ตอนนี้พิษก็มีแต่ดุไปเหยียบกันเฮาก็
กินข้าวกับหยังซะแต่ละมื้อแต่ละวัน
โอ้ย ลางเทื่อก็บ่มีข้าวกินเนาะฮะก็ไปซื้อข้าวมื้อนี้แหละกินหมี่แทนข้าวคู่มื้อมันก็บ่แล้ว
มี มีแต่เพิ่นมาแต่กี้พู้
บ่แล้ว นี่ซื้อเอานี่เลย
สิเอา
อืมอืม
มันหักบ่แล้วนี่ติ
เซ็น เซ็นเอาบ่ได้บ่สาวพิมพ์
ฮะ
เซ็นเอานำเพิ่น
เซ็นหยังเขานะบ่ได้
บ่ได้บ่
เอ้ยใหม่ใหม่อันนี้ฮะมันสิได้
<chuckles> บ่
เชิญ
เออ อย่าไว้ว่าติดไว้แล้วสิมาให้เด้อ ว่าซี้บ่ได้ติ
ให้บ่ได้
เออ
เชิญว่าสิได้
โดย ร้านอื่นเราก็เซ็นร้านอื่น
อืม
หรือว่ามีแต่ร้านเดียวนี่บ่
อันนั้นเขาบ่อยากเว้านะห้านอยู่ในในบ้านนะกะ ข่อยเซ็นเด้ตั้งแต่ ดำน้ำเกี่ยวข้าวดำนาเด้ข่อยไปอยู่น้องข่อยว่าไปเซ็นเถอะละสี่สห้าสิบว่าขอโทษนะเจ้าหลายๆเห็นว่าข่อยเป็นแม่ห้างใหม่ๆกะ
เออๆ อืม
เออว่ะ ไปไปไปสี่เอาซะไปว่ะเงินนะจะเราไปใส่กูป้าตัว
บ่
น้องสาวเอาเงินให้ตอนใดตอนตอนแม่ยังนะ
อื
ให้หาสิข่อยก็ไปใส่ซักให้มันวิทย์
ม บ่
แล้วข่อยก็เบ้าอีกเลย
เออ
เอาลำข่อยนะ
เว้าแรงโพดเนาะ
เว้าแห้งโพดเห็นว่าก็ได้ข่อยก็บ่เป้าอีกเลยข่อยก็ได้
โดย
จะไปซื้อบัวหั่นเด้
ตัวจะไปซื้อบัวหั่นเด้เว้าให้ไปหาสีหาเซิงอะป้าโต
โดย อืม <chuckles>
ที่ลึกแท้เว้านี่
โดย
ข่อยก็ย่าเลยบ่ติดอีกเลย
เออ
นั่นแหละข่อยจะบ่อยากติดในเขาสิว่าใส่ข่อยอีกเขาเห็นข่อยถูก
แม่น ๆ โดย
ย่าย่าว่ามีเงินเถื่อละสิบละเช้าก็ไปซื้อเอาลางเถื่อคันบ่มีเงิน พอเขาลางเถื่อก็กินมีลางเถื่อก็ได้
อื
ข่อยก็ได้
ม
ลางเทื่อก็ไปลิ้นหันลิ้นนี่ก็กินอยู่เฮือนหมู่เฮือนคู่
อืมๆๆ
แล้วก็แล้วไปลางเทื่อไปลิ้นเฮือนหมู่คืนนึงก็กินหมี่กับร่อนห่อหนึ่งแล้วก็แล้วไปกลางคืนนะ
เออ
ไข่แน่กลางคืนเรากินแล้วเรานอนเด้
โดยนอนพุ่นบ่คืน
นอนพูนมันดึกแล้วก็นอนพูนเขาบ่ให้มามันดึกเลยเด้
เฮือนเฮือนสนุกนะบ่
โดย
เออ
หมู่เดียวกันนี่
เออๆๆ
เงินเงินสนุกเขาแหละ
อืมยิงเบียร์บ่
บ่น่านั่งลิ้นซื่อๆนะ
อยู่ว่าเปิดร้านน่ะ
เขาเปิดทานเย็นเบียร์อยู่แต่เขาบอกให้เย็นอยู่เย็นกินเองก็อยากเขา
บ่ เดี๋ยวๆให้เจ้าสืบ
หือนะ
เคยสืบอยู่บ่
บ่ เขาเป็นเด็กเสิร์ฟบ่ได้ดอกค่ะ
ยังไง <laughs> เป็นแม่เสิร์ฟเลย
เย็นเบียร์กับมือนักบ่ได้บ่ได้
มือนักยินเป็นฟองบ่ได้ติ
มันเป็นฟองเบิดบ่ได้ดอกข่อย
อื ม
เป็นเด็กเสิร์ฟบ่ได้ดอก
โดย ไปคู่มือบ่ไปเล่นอยู่สาวพิมพ์
คู่มือคืนนี้ก็ไปหักเพิ่น
เจ้าเจ้าก็ไปค่ำแท้ซะ
หักเพิ่นมาส่ง
ก็ไปค่ำแท้
หมายคำมาเลยไปแต่ละเทื่อ
บ่กลางเว้นที่อยู่เฮือนเด้
เออกลางเว้นสิอยู่เฮือน
เมื่อวานนี่ไปใช้คือว่าไปหาผู้บ่าววาน
ไปหาผู้บ่าวนะ
เออ
กับเพิ่นซื้อมีให้สี่ห่อ
บ่
โดย
คือบ่ขอเงินหลายๆแล้ว
เพิ่นบ่มีเงินก็บอกกับผู้บ่าวกับ
อื
ลูกเต้าเราให้จังได้เงินก็ได้
ม เออๆๆ
อันนั้นนะ คนมีเมียสิเว้าไปซะ
ซื้อ ซื้อมีสี่ห่อติ
นี่ให้สี่ห่อ
อืมกินได้แล้วจังกะเนาะ
กินนั่นนั่นแหละเฮ็ดจังได๋
เอาเป็นเงินได้บ่เสียผมว่า <laughs> เออ
บ่มีก็บอกนั่น คันเรามีเราบ่ได้ยากดอก
อืมๆๆโดย
เราให้ บ่ได้ประมาทเฮ็ดจังได๋ขอนำผัวเขาเนาะ
เลิกบ่ เลิกบ่มาเมื่อคืน
บ่ได้เลิกนะไปเขาเดียวหนึ่งข่อยก็มา
พักคราวเดียว
ไปเอาหมี่แล้วข่อยก็มา
อืมพนัดเอามีให้
อืม
อา ทธรรมดาได้เนาะ
เดี๋ยวจะได้สาวบ่มีข้าวกินน่ะ
<laughs> เดี๋ยวพอให้ช่างฟ้าช่างฟังนะแต่เมื่อวานนี่เนาะเอาที่ว่าสิถ่ายคลิปหรอก
อืมค่ะบ่เด้
หาผู้บ่าวก่อนว่าซั่น
เพิ่นก็โทรนำอยู่เด้ซะ
อืมผู้บ่าวว่าโนนสว่างบ่
โดย
หน้าหน้าเราอยู่พุ่นบ่หรือว่า
ดีๆๆดีๆ
เออนี่บ่ นั่นบ่
โดย
เออนี่ดิพี่น้องเอ้ยซูมมาก่อนเห็นอยู่บ่นี่เนาะผู้บ่าวเพิ่นนี่รออยู่บ่พี่น้อง
โอ้ยเฒ่า
ผู้ใด
คนใดคนใดใส่พิมพ์คนหน้าคนหลัง
ขับรถนะ
นั่งช้อนทางหลังหั่นดิ
เออ
เออใส่เสื้อทหารอย่างดีพอดี โอ้เบิ่งมีฐานะได้เบิ่งนี่พุ่นน่ะ เว้าบ่คันขาดคำพี่น้อง เห็นพอดีบาดนี้อ้า
เกิดให้ชาวพิมพ์เลยนะซื้อใหม่ก่อน
เกือบเอาเกือบบ่เท
เกิดเอาเกือบจะบาวเทอ้าว
อัน เห็นแต่ทางหลังเนาะบ่เห็นทางหน้า
เกือบไปไปซื้อตอนนั้นก็อยู่เฮือนพุ่นแล้ว
อันนี้แหละอันนั้นเกือบชาวพิมพ์
อื มเพิ่นบ่เห็นเจ้าได้เนาะ
โดยบ่เห็นละ
คันเห็นนั่นเจ้าสิแวะมาบ่จ๊ะ
หางหูนี่บ่อยากปานใดหูนี่
หูบ่ได้ยิน เออผู้บ่าวหูตึง
น่ะ
ต้องเว้าใกล้ๆจังได้ยินสาธุ
บ่ ต้องกระซากให้เลยติ
ต้องกระซากใส่สาธุ
เออ
เว้าสตุนุญาต
บ่
อย่าให้บาปให้เวรต้องเว้า กระซากใส่จังได้ยินต้องเว้าใกล้ๆอ้าวกู
เออ
อันนี้ก็ขึ้นจากให้แล้วเนาะเจ้านี่เนาะหูนี่ก็ได้วะ
ก็เลย หน้าเพิ่นอยู่พุ่นบ่
โดยนาเพิ่นอยู่พุ่น
อ่ะเมียเราไปอยู่บ่ซะ
เนี่ยเราอยู่บ้าน
เราอยู่บ้าน
เรานอนนา
เออเจ้าป่าอยู่นะเราปลูกม่วงแตงบ่
โดย โดย
โอ้ดูมันเนาะ จวนหน้าปลามันเขียวๆมาจ้ะ
ฮะ
หน้าปลามันเขียวๆมาจ้ะบ่
บ่ บ่มีป่ามันนาเรา
มีแต่เดินเดินอยู่นี่เด้
มีแต่เดินนาเราเราเผากระต่ายเราเลี้ยงกระต่าย
เออเสียงกระต่าย
มาเจาะมาให้มันหน่อยประเทศ
ลายบ่
บัวลายนะหากคอยเห็นกระต่ายสองตัว
ประเทศ
เอาแล้ว <laughs> เรียกมาเรียกมาปล่อยในเดินแล้วนี่
ประเทศ ประเทศ
บ่ได้ปล่อยแล้วขังไว้ปล่อยมันก็ไปแล้ว
อื
มันก็ไปทุกที่
ม
ก็ไปทั่วที่แล้ว
บ่ เราเรียกกระต่ายดิสร้างว่าแหละ
ประเทศมันไม่เจาะ
ฮะ
เราคืน
เขาจะกินน้ำ
<laughs> เราคืนเราจะตอกลิ้น
มันจะว่าพี่น้อยเนาะ
เราคืนละ
มีคนเข้าไปหาอยู่บ่ขมือ
บ่
บ่
บ่มี
บ่มีพ
เพราะว่า
เออ
เยย
ข้อยก็ไปสู่อยู่เฮือน
บ่มีพเยยบ่
มีมีแต่ไปตลอดติ
มีตัวตลอด
อืม สายเที่ยวสายลุยพี่น้องเพิ่นก็ได้ อยู่นิ่งบ่เป็นเนาะ
โดย
ไปตลอด
อยู่แต่กลางคืนมื้อนี้แหละอยู่เฮือน
อืมมันนี่หมากัดติ
มื้อนี้ว่ากัด
คันบ่กัดนี่ก็ไปได้นี่บ่
บ่ได้ไปแล้ว
ใส่อีกเลยได้ไหม
<laughs>
เออ
ก็บ่กัดนี่ก็ลุยได้ติ
อืมก็อย่างได้ยินเจ้าว่าว่าเออมื้อหน้าเจ้าว่าสิมาหาก็เลยอยู่
เออเออ เลย
ข้าเจ้าบ่เว้าก็ลงหวดบ่อยู่แล้วนี่มากัดก็บ่อยู่ได้เย็กไปแล้ว
<laughs> เลย
ไปเลยได้ไหม
ยังบ่ได้เงินเฮือนแล้วก็ได้พี่น้องเอ้ยหมากัดแล้วก็ย่างมาพี่เลย
ดู ย่างมาพี่เลย
อืม
มันคิดฮอดบ่เท่เด้ซะ
บ่
นอกประเทศครับ
<laughs> ตกใจเลยเนาะเห็นโทรไปรถว่าเออว่าหมากัดหมานั่นพี่น้อย บางทีก็ฟ้าวออกมาเลยออกมาเลย ออกมาเบิ่งว่าเลือดอาบแข้งอยู่ซั่นโอ้กัดตอนแรกนี่ให้เลือดลายแล้วสะพิมพ์ออกลายบ่
ลายได้
จะเฮ็ดได้ได้ซะ
เพิ่นเอายาเขียวแหละทาให้
บ่
โดย เช้านี่จะเอาอยากเอายาเขียวเซาๆๆว่ะมันบ่เซาย้อนยาเขียวดอกว่ะ
เออ อืมๆๆ
เพิ่นบ่อยากเสียเงิน
อืมแม่น
มันบ่เซาย้อนยาเขียวดอกว่ะ
ๆโดย
แล้วก็เบียนไปมามาสิเป่าให้มันบ่เซาย้อนหมอเป่าหมอพ่นดอกว่ะ
<laughs>
อยากหายได้เนาะ
อยากให้แล้วเฮ้ย
เลย
เจ็บ
เจ็บเพิ่นก็บ่จักแนวเว้าแล้วเพิ่นก็
เออ
เอาว่าว่าว่ะพาเราไปโรงพาเราไปซักยาว่าเอาเงินนี่สามแสนเราไปซักยา
โดย
ว่านั่นนั่นนี่เด้
ฉีดยาเนาะ
ฉีดยาว่ะ
ไข้อยู่ดอกบัดนี้พี่น้องเอ้ยพอได้ต้านเชื้อต้านนั้น คันหมาบ่มีพิษก็ยังไข้อยู่เนาะ
ยันมามันมีพิษมันมีพิษแล้วมา
หมามีพิษบ้าพิษนั่นเหรอพ่อพี่น้องสาวพิมพ์บ้าเห่าหอนขึ้นมาเอาเองเนาะ
พอแห้งแล้วเนาะผมจะเข้าอยากหัวเลย
<laughs> ไล่กัดคนเนี่ยห่วยพ่อเองแหละ
อืม
เคยเห็นบ่อันคนหมาบ่กัดคนน่ะหมาบ้ากัดคนน่ะ
บ่บ่เคย
กัดแล้วก็เป็นขึ้นมาดิ
โดย
น้ำลายเหือยวิ่งเข้ากินน้ำแล้วก็ผูกเห่าขึ้นมาแล้วก็
อืม
สุดท้ายก็ตายหั่นดิ
สุดท้ายก็ตายเลยเนาะ
แม่นแม่นนั่นแหละ คันบ่มีอันพิษเชื้อบ้าก็ถือว่าโอเคไปพี่น้อย
อืม
เรารุ่นเราเบิ่งไปก่อน
ก็สมมุติข้อยซื้ออยู่เนาะเพิ่นก็จ้างไปเลยแหล้วเนาะเช้า
แม่นแม่น นั่นแหละเรายังบอกอยู่ให้ไปนั้นไปเว้านำเพิ่นจักเทื่อว่าอยู่
โดย
สักยา คันบ่ไปก็ฮ้วย เพิ่นก็บ่ได้เสียเงิน
โดย
<laughs> ดีแหละพี่น้อยที่ตัดสินใจไป
ตะกี้อันผัวเพิ่นว่าหยอกนี่ปะไปนำข่อยบ่บ่ข่อยบ่อยากไปนำเจ้านะ
อืม
เป็นหยังเจ้าเห็นข่อยเจ้าสู้บ่ว่าเออเจ้าของว่า
ก็
อืม บ่อยากไป
ไปไปสักยานะบ่
ผัวเพิ่น อืม
เออ
บ่บ่ว่าบ่อยากไปนำเจ้าว่ะ
บ่ แล้วไปกับลูกเขยเพิ่น
มันก็เคยเห็นเคยเพิ่นก็บ่แม่นปืนตัวไกลน้องตัวเองหลานของแม่
เออ อืม
ว่านั่น
โดย
เพิ่นเป็นลูกของหลานแม่เด้เพิ่นอันนะ เพิ่นอันอันอันเพิ่นเป็นลูกของอันเอตองนั่นเด้รู้จักแล้ววะ
เออๆโอ้ เป็นญาติพี่น้องกันเดียวกันติ
โดย
อืมอืม
จะง่ายแล้วเพิ่นก็เสียเงิน <laughs> เศร้านี่
โดย
ยังมาตัวความเข็ดหมู่
แม่น
ไปสุหารเขาหัน
เจ้าเจ้าไปแต่เช้าอีหลีบ่ซะ
บ่ได้เช้าปานใดแล้วข้อยก็ประมาณหกเจ็ดโมงนี่แล้วข้อยก็ได้
โมง
ในบ่มีเข้ามาเนาะ
อื
ไปแล้ว
ม หกเจ็ดโมงแล้วบ่ได้ย่างเข้าไปหลังครัว
อืม โอ้ยว่าเจ็บย้อน
อืม
ทุกคนก็เลยเสียเงินย้อน
จะเจ็บเขาได้เสียเงิน
โดย
<laughs> เอ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะซะนั่นแหละซะเด้อ
โดย
เป็นจั่งใดก็โทรหาเด้อสิได้อันอันนั้นจะรู้ว่าเป็นหยังเป็นหยังพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
มาอัปเดตอาการเพิ่นนี่แหละว่าเป็นจั่งใดพี่น้องบ่ที่จะรู้เพิ่นฉีดยมฉีดยาให้อยู่บ่เนาะ
โดย
แต่ก็ฉีดได้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยปลอดภัยดีทั้งสาวพิมพ์ก็ได้
โดย
แต่ก็รอลุ้นมาอีกว่าสิมีอาการแนวใด เป็นบ้าเป็นพวงแม่งเด้อพิมพ์เนาะ
โดย บ่บ้าดอก
บ้ามากัดเขาแห้งเขาบ้านำอีก
ไล่คุบแม่งนี่
<laughs>
มา
เอาเมื่อป้าเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
อ่ะสบายด
โอ้สบายดีี
โดย โอเคนะพี่น้องเนาะไว้พบกันคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้บัดเทศจะขอลาแล้วพี่น้องเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี
สบายดี